สบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาน่าครับ <laughs> ไปเข้าฮ้านเสริมสวยมาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัดผมเนาะ ก็สิมาแวะตลาดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตลาดก็เริ่มวายแล้วพี่น้อง มาแวะซื้อหน่อไม้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่พี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมนำกันเลยนะพี่น้องเนาะ ตัดผมก็คือสิสะอาดหูสะอาดตาหนึ่ง <laughs> ก็มื้อนี้ก็เบิ่งในคลิปก็แม่นความ FC เว้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเบิ่งมันบ่งามในหูในตาเลยพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหน่อไม้นำกันเลย โอ้ เสียงจักจั่นพี่น้องเอ้ย ดังคัก จักจั่นเด้ เฮาก็มาเห็นหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ต้มแล้วบ่นี่
ต้มเรียบร้อย มีแต่ปอกกินโลด โล 20 พัน
อันนี้เด้
อันนี้ฮะ
แบบใดขาย
เป็นมัดละมัด 10 สองมัด 15
คันปอกให้เลยเด้ มันบ่โดนบ่
เออ บ่โดนปานใดดอก เอาเท่าใดลูก ก็ปอกเอาไม้ซอยคนไหนวะล่ะ
เป็นกองเท่าไหร่เนี่ย
สองมัด 15 เป็นมัด
สองมัด 15
เออ เขาสิปอกแล้วสิเอาแล้วสิปอกให้ เอาสาม เอาสองสามมัดเนาะ 25 เนาะ เท่าเดียวเนาะ ผมจะไปซื้อเครื่องมัน
สามมัด 25 โอเค โอเค จักนาทีก็ว่าปอกแม่
เอาก็บ่ว่า ว่านาที
<laughs>
เออ
30
เออ
ว่า 30 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ โอเค โอเค โอเค
ซื้อเครื่องซื้อหยังเด้
เออ โอเค โอเค
เอาคือมันใหม่ๆ
อ๋อ ปลาข่อมีโตใหญ่เนาะ
ซื้อซ้ำมันมา 50 พัน 1 กิโล
บ่แล้วสิไปเอากระดูกบัดนี้พี่น้องเด้อ สิไปแกงใส่กระดูก
เอาเบิดพ่อเบิดแม่มัน
เครื่องแกงนี่กองไหนเด้
5,000
เอา
เอาสาม
ผักขะแยงเนาะ เอาผักขะแยงเลยเด้อ ซื้อเครื่องแกงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานางมีบ่ น้ำยานาง เอาไปเบิ่งซี้นก่อนพี่น้องบัดนี้
สิได้ยาแบบยาเฮานะ กินแล้วตุ้ยเฮา เฮา
ก็บ่ได้ลง <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กะมายังตรงนี้เนาะ เพราะว่าก็หลายเวียกงานเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ
ไปกระแทกเรือนะ
ซื้อซี้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาโลหนึ่ง ซี้นเด้อพี่น้องเด้อ ซี้นหมูสิมาแกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ บัดเฮาก็ได้ซี้นหมูแล้ว เฮาเหลือน้ำยานาง บัดสิไปซื้อน้ำยานางต่อเด้อพี่น้องเด้อ เด้ เห็นน้ำยานางแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำยานาง น้ำยานางแน่
โดย
สองถุงเด้
โดย โดย
น้ำยานางพี่น้องเอ้ย
ยานางเด้อ
ผักคะได้มัดเท่าไหร่นี่
ผักคะ 3 มัด 5 เอาบ่
เอามัดหนึ่ง ได้น้ำยานางแล้วพี่น้องเอ้ย ตลาดก็เริ่มสิวายแล้วพี่น้อง มาสายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ติดตามรับชมกัน ปอกหน่อไม้อีกเด้อพี่น้องเด้
อ มันหน่อน้อย
หน่อไม้หยังนี่
หน่อโจด บ่ได้ต้มเหิงดอก หม้อฟดแล้วแกงโลด
หน่อไม้เหี้ยเนาะ
ไม้โจด
ไม้โจดบ่ เออ หน่อไม้โจดเด้อพี่น้องเด้อ ไม้โจดเนาะ โอเคพี่น้อง เอาบอก หน่อเพ็กเนาะ นี่พี่น้อง
หน่อโจด
เอาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง สามแม่ค้าเพิ่นปอกหน่อไม้แล้วเนาะ ปลาของเด้อพี่น้องเด้อ
ใจฮ้อนไปใส่ ซื้อปลาเด้อ
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย แม่ค้ามันก็ปอกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้โจดเด้อพี่น้องเด้อ ต้มจักน้ำนี่
บ่ได้ต้มหลายน้ำเด้อ หม้อฟดแกงโลด
โอ้ น้ำเดียวเนาะ
มันจืดไว
โอ้ หน่อไม้มันจืดไวเด้อพี่น้อง
มันบ่ได้คือหน่อไม้แนวอื่น
บัดนี้ก็ต้มเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้นำกันเลยเนาะพี่น้อง บาดนี้ก็มาตำข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมากพริก ข้าวที่เฮาหม่าแล้วพี่น้อง ข้าวเบือ ตำให้แหลก เทน้ำยานางลงใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍຕົ້ມຈືດเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอเคพี่น้อง เนื้อหมูเฮาก็ขั่วซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดับกลิ่นพี่น้อง เฮาต้มเนาะ บ่ให้มีกลิ่นเวลาเฮาตักแกงหน่อไม้พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เฮาขั่วเพื่อดับกลิ่นคาวเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ย หม้อก็พดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเฮาก็สิทำการเอาหมูลงพี่น้องเอ้ย หมูลงเนาะ โอเคพี่น้อง ผักพร้อมเด้อ ผักลงพี่น้อง ผักกะแยงลงใส่ตอนสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ พริกหลอ ตองปลาแดกเถอะเนาะ ตองก่อนเด้อพี่น้อง ปลาแดกเด้อ โอเค ผงชูรสพี่น้องเอ้ย ฮะ ในเฮือนเลย ถ้ากินข้าวเด้อตาทำ
เอาเลยกินแล้วเลย
กินกับหยัง
มันอยู่รถจะไปตัดผมเลย
เออ <laughs> เอาไปได้ไหม
พาเพิ่นไปตัดต้นไม้เลย
ไผสิตัดพร้อม
เฮาก็ ลูกพี่บ้างเลย
เออผงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผักขะแยงลงใส่เนาะ บ่เคยหลายเด้อพี่น้อง เยี่ยม โอ้จะว่าเต็มถาดกัน เอ้ยพี่น้อง รสชาติเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา
กินข้าวพี่น้อง มุนไปหาเจ้าจังเลย จะมาแกงสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ยังเธอเจ้าซื้อ มันคือเป็นหน่อๆ นะ
บ่ บ่ เจ้าครับ มาใส่
มันยังหยังวะ สาวอ้นน้อยเพิ่นสิจ้างช่างใหม่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิจ้างเอาช่างมาเฮ็ดเฮือนเพิ่นแล้ว เพิ่นมาบอกมื้อเช้านี่
โครงหลังคาแล้วก่อนบ่
บ่ฮู้กัน
โครงหลังคาแล้วก่อน
ผู้ที่สิให้ก็น่าแต่งแถวหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอ่างเลี้ยงบัว เอาขี้ดินออกมันหั่น แต่ดอกไม้เขาสิขุดมาปลูกทางพี้เบิด
โครงหลังคาแล้วก่อน
อยากจางเนาะหน่อไม้อันนี้เนาะ
จืดบ่
จืดอยู่มัน แต่ว่ามันบ่อยากแซ่บเลย หมายถึงหน่อไม้เด้อ จาง แบบมันคือมันบ่เข้าเครื่องปรุงนะเฮ้ย
อืม
เนาะ หน่อไม้ต้องนึ่งกินเอา
นั่นเลย
นึ่งไปเฮ็ดแจ่วกะปิกิน มาแกงมันหรอก ไปคนละเรื่องเลย
สดน้ำมาใหม่แล้วมีแห้งขนาดนี้
มันเป็นคนละอย่างเลยเนาะเครื่องปรุงมันบ่เข้า มันบ่เข้าตอนหน่อไม้
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมพี่น้องครับ บ๊ายบายพี่น้อง